สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะดวงดาวฟาร์มเกษตรอินทรีย์ก็จะมาพามาเรียนรู้เกี่ยวกับ เชื้อราไตรโคเดอร์มานะคะ ก่อนอื่นก็ต้องขอนำเสนอก่อนว่า ดวงดาวฟาร์มได้มีการไปอบรมนะคะ อยู่ที่ศูนย์วิจัยและพัฒนาการเกษตรสกลนครนะคะ โดยท่านผอ.ประหยัดยุพินนะคะ ท่านได้จัดทำโครงการนี้ขึ้นมานะคะ โดยมีดร.รัติการนะคะยุทธศิลป์นะคะ นักวิชาการเกษตรชำนาญการนะคะ จากขอนแก่นนะคะ ท่านมาให้ความรู้นะคะ รวมถึงเจ้าหน้าที่หลายๆท่านของศูนย์นะคะ ก็เป็นโครงการในส่วนของ โครงการวิจัยขยายผลนะคะ ในเรื่องของเทคโนโลยีการใช้ชีวภัณฑ์ แล้วก็ปุ๋ยชีวภาพนะคะ ในการผลิตผักปลอดภัยอินทรีย์นะคะ ให้กับเกษตรกรในพื้นที่จังหวัดสกลนครของเรานะคะ วันนี้ดวงดาวฟาร์มก็จะมาขอนำเสนอนะคะ เกี่ยวกับเชื้อราไตรโคเดอร์มานะคะ บางท่านก็อาจจะทราบแล้วนะคะ แต่ว่าบางท่านก็อาจจะยังไม่ทราบนะคะ จะขอ กล่าวนำก่อนนะคะ เชื้อราไตรโคเดอร์มาตัวนี้นะคะ ก็ดวงดาวฟาร์มก็เคยไปเรียนรู้ อยู่ที่ศูนย์มาแล้วนะคะ ก็มีการเข้าไปอบรมรอบที่2แล้วก็พาเกษตรกรไปอบรมด้วยนะคะ ก็เชื้อราไตรโคเดอร์มานี้นะคะ ก็เป็นเชื้อราชั้นสูงนะคะ ที่ เขาอยู่ในดำรงชีวิตอยู่ในดินนะคะ แล้วก็อาศัยซากพืชนะคะ ซากสัตว์นะคะ ในการเป็นอาหารนะคะ ก็มีการเจริญเติบโตได้ดีในสภาพพื้นที่นะคะ แต่ก็ต้องมีความชื้นด้วยนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเชื้อราตัวนี้เนี่ย มันจะเป็นปฏิปักษ์ต่อ เชื้อรานะคะ พืชหลายๆชนิดนะคะ เชื้อราไตรโคเดอร์มาตัวนี้มีประโยชน์ยังไงนะคะ เชื้อราไตรโคเดอร์มาเนี่ยชนิดสดนะคะ มันจะช่วยป้องกันโคนเน่ารากเน่านะคะ สำหรับพืชบางตัวที่มีปัญหานะคะทีนี้ดวงดาวฟาร์มก็มีปัญหาอยู่เหมือนกันในเรื่องของโคนเน่ารากเน่าก็คือต้นเคลบางต้นนะคะ แล้วก็จะมีผักบางชนิด เดี๋ยววันนี้เราจะลงพื้นที่กันนะคะ ก็ดึกแล้วล่ะ แต่วิธีการที่ใช้ไตรโคเดอร์มาเนี่ย เราจะใช้ในส่วนของกรณีที่ อากาศไม่ร้อนมากนะคะ อากาศเย็นหรือว่ามีความชื้นนะคะ ก็ทำให้เชื้อจะขยายได้ดีนะคะ แล้วก็ไตรโคเดอร์มาเนี่ยจะช่วยนะคะ ควบคุมนะคะ ควบคุมโรคเหี่ยวในไม้ดอกด้วยนะคะ ก็ลองทดลองทำดูนะคะสำหรับท่านที่ ปลูกไม้ดอกนะคะ อัตราส่วนผสมการใช้นะคะ ถ้าสมมุติว่าเราจะใช้รองก้นหลุมนะคะ ก็ประมาณ 10-20 กรัม หรือว่า 1-2 ช้อนโต๊ะ ช้อนแกงนะคะรองก้นหลุมก่อนนะคะ แล้วก็คลุกเคล้ากับดินที่เราผสม ในดินปลูกนะคะ ก้นหลุมนะคะ หรือว่าจะหว่านลงแปลงก่อนและหลังการปลูกก็ได้นะคะ ประมาณ 50-100 กรัมนะคะ ต่อตารางเมตรนะคะ แล้วก็ถ้าจะผสมกับ ต้นพริกนะคะ อย่างเช่นเรามีปัญหาพวก พริกพวกอะไรโรคโคนเน่ารากเน่าอะไรประมาณนี้เลยว่า ผักอย่างอื่นหรือว่าต้นไม้อย่างอื่นนะคะ ก็อัตรา ส่วนผสมนะคะในการปลูกก็ประมาณ1:4นะคะสำหรับ การนำไปใช้ของเชื้อราไตโคของเรานะคะ ตรงนี้ แล้วก็ ตัวนี้ดวงดาวฟาร์ม จะเป็นเชื้อราสดที่เชื้อเดินแล้ว ทีนี้ดวงดาวฟาร์มจะกรองเอาน้ำนะคะ เพื่อนำไปฉีดพ่น ส่วนที่กากตรงนี้เราก็จะนำไปหว่านที่แปลงนะคะ ตรงนี้ ส่วนผสมสำหรับการนำไปฉีดพ่นนะคะ ควรจะมีสารจับใบนะคะ เพราะว่ามันจะช่วยได้เยอะนะคะ วิธีการใช้เชื้อตัวนี้เราควรจะใช้ตลอดฤดูกาลที่เรามีการเพาะปลูกนะคะ มันจะช่วยได้เยอะนะคะ ก็ ลองทำดูนะคะสำหรับเกร็ดความรู้ในวันนี้เดี๋ยวจะพาไปดูกิจกรรม หน้าแปลงเลยนะคะ วันนี้ก็ประมาณเกือบ6 ทุ่มแล้วนะคะ ก็ ต่อไปเราก็จะมาเรียนรู้เกี่ยวกับเห็ดเรืองแสงนะคะ อันนี้เป็นความรู้ใหม่นะคะ ก็แบ่งความรู้ให้กับหลาย ๆ ท่านนะคะ ที่ไม่มีความรู้สำหรับท่านที่มีแล้วก็ ขอคำชี้แนะและเปลี่ยนความรู้ด้วยละกันนะคะ ก็อาจจะ ประสบการณ์ยังน้อยอยู่นะคะ ก็แชร์ประสบการณ์ความรู้นะคะ ในเรื่องของกิจกรรมภาคการเกษตรนะคะ ก็ดวงดาวฟาร์มเกษตรอินทรีย์ ค่ะ เดี๋ยวไปดูหน้างานกันนะคะ ค่ะ ก็เราหลังจากที่เรากรองเอาน้ำ ไตโคนะคะเชื้อราไตรโคเดอร์มานะคะเสร็จแล้วเราก็จะมาราดบนแปลงผักนะคะ วิธีการราดก็จะประมาณนี้นะคะ ก็แปลงผักสังเกตว่าแปลงผักก็มีความชุ่มชื้นนะคะ มีความชุ่มชื้นอยู่แล้ว เนื่องจากว่าช่วงเย็นเรามีการรด เสร็จแล้วเราพรุ่งนี้เช้านะคะ แต่เช้าเราก็จะมีการรดอีกรอบหนึ่งนะคะ ก็เนี่ยค่ะ ประมาณนี้ค่ะ ราดตรงนี้นะคะ ราดไป ถ้ามีฝักบัวก็ใช้ฝักบัวก็ได้นะคะ ประมาณนี้ค่ะ เนี่ยค่ะ ให้ทั่วๆไปเลยนะคะ เนื่องจากว่าใกล้เข้าสู่ฤดูร้อนฤดูฝนนะคะ ถ้าเราบำรุงดินเอาไว้นะคะ เตรียมการเอาไว้ มันก็จะช่วยได้เยอะ ทีนี้ช่วงนี้ดวงดาวฟาร์มก็จะมีการปลูกผักต่อเนื่องยาวถึงฝนเลยนะคะ เนื่องจากว่าประมาณช่วง พฤศจิกาธันวามกรานะคะ ก็ ชะลอการปลูกลงเนื่องจากว่าผักช่วงนั้นค่อนข้างออกเยอะนะคะ เราจะปลูกเน้นปลูกช่วงหน้าร้อนและหน้าฝนนะคะ ก็ประมาณนี้ค่ะ ส่วนผักเคลนะคะ ก็บางต้นนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของรากเน่าโคนเน่านะคะ ดูลักษณะ จะเปื่อยๆนิดนึงนะคะ เราก็จะมีการ ใช้ไตรโคเดอร์มานะคะ โรยนะคะ ก็โตเป็นตัวกากตรงนี้นะคะ โรยอย่างนี้นะคะ โรยไปเลยนะคะ เนี่ยค่ะ หรือว่าพรุ่งนี้เช้าก็จะลดมีการลดอีกรอบนึงนะคะ โรยให้ทั่วแปลงเลยนะคะ ก็ จะประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะมีการรดน้ำอีกทีหนึ่งพรุ่งนี้ วิธีการรดนะคะ ก็จะรดตามร่องนะคะ ที่เราปลูก ประมาณนี้ค่ะ รดไปนะคะรดตามร่อง